โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เราก็ไม่ได้ออกหมายไม่ได้ออกไปตกปลานะครับเพราะพิษโควิดนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่ร้านนะครับเราก็ เย็บแมสนะครับจำหน่ายนะครับ ชิ้นละสามสิบห้าบาทนะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับสามสิบห้าบาทนะครับถ้าเราซื้อสามชิ้นหนึ่งร้อยบาทนะครับเดี๋ยวจะทิ้ง ไลน์ ไอ ดี ไว้ข้างล่างนะครับไว้ใต้คลิปไว้ใต้คลิปนะครับถ้าสนใจ สอบถามเรามาได้นะครับผมนี่ครับ เรามีแมสสวยๆนะครับ เอาลายไหนสีไหนเรามีนะครับมีหมดครับผมนี่ เพียงชิ้นละสามสิบห้าบาทนะครับผมสั่งสนใจสั่งได้นะครับนี่เราเย็บเราเย็บกันอยู่นี่เลยนี่ชิบชบแฟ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 บนะครับ นี่ครับผม สามสิบห้าบาทนะครับสามสิบห้าบาทสามชิ้นร้อยครับแหมสั่งได้เลยครับวันนี้เราไม่ได้ตกปลาออกหมายตกปลาแต่เราขายของครับหน้านี้ช่วงนี้เราต้องหารายได้พิเศษครับ เย็บแมสครับผม อ่าชิ้นละสามสิบห้านะครับสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวถ้าสนใจนะครับเดี๋ยวจะทิ้งอ่า ไลน์ ไอ ดี ไว้ข้างล่างนะครับสนใจก็ไลน์มาเลยได้เลยนะครับผมสอบถามก็ได้นะครับโอเคครับขอบคุณด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผม นี่ครับโอเคครับผม